ค่ะนะคะวันนี้ต้องกราบขอบคุณออเดอร์จากคุณแม่ปริมนะคะ แล้วก็คุณแม่พรนะคะ คุณแม่ท่านเมตตานะคะอุดหนุนนะคะ น้องนุ่นของเรานะ ไม่เทนี้ก็ได้เขาไปเขาตัวก็ ตุ เอาแบงคุกคิกด้วย พ่อคอยไม่ให้แบงคุกคิกด้วย ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณคุณแม่ปริมนะคะ แล้วก็คุณแม่พ่อนะคะ คุณแม่ท่านเมตตาปิดร้านให้กับน้องนุ่นของเราในวันนี้ นะคะ ขอให้ คุณแม่และครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ ขอบคุณแม่ปริมแล้วก็คุณแม่พรเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูน้องนุ่นของเรานะคะ แม่ตาดูท้องตึง ท้องตึง ท้องตึง ว้ายท้องตึง ขอบคุณนะคะนะคะแม่จ๋า ขอให้แม่มีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ <coughs> ขอบคุณมากๆเลยที่เมตตาเอ็นดูน้องนุ่นนะคะ สุดท้ายนะคะก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์นะคะ กดติดตามช่องพังน้องนุ่นนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ